ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็มีวิวเขาซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูแปลงที่ดินเราต้องผ่านฝูงเป็ดลงก่อนนะครับซึ่งพอผมมาจอดรถนะครับท่านผู้ชมก่อนจะเข้าแปลงเนี่ยเราก็ตั้งใจจะมาทำงานนะครับแต่เป็ดบอกว่าให้กลับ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 ก่อนเลยนะครับผมก็หันหัวรถกลับบ้านเลยนะครับ
อ๋อนั่นเป็นเสียงเป็ด
อันนี้เป็นเสียงเป็ดนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลเขาขี้ฝอยนะฮะอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับที่ดินแปลงนี้ผมก็พาท่านผู้ชมไปเห็นภาพมุมสูงมาแล้วในเรื่องของแนวขอบเขตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าอาจจะต้องต่อขอขยายเข้ามานะครับโดยประมาณร้อยเมตรประมาณร้อยเมตรค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงนะครับซึ่งผมเดินอยู่บนทางสาธารณะครับท่านผู้ชมก็จะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะ เนี่ยนะฮะแต่ทางแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือหรือว่าตรงกลางจอท่านผู้ชมนี่แหละ เราฝังท่อนะครับเพื่อที่จะเข้าแปลงที่ดินของเราไว้นะฮะ ซึ่งทางด้านหน้าครับท่านผู้ชมก็จะมีในเรื่องของทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะนะฮะแต่น้ำตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไหลมาในตลอดทั้งปีนะครับก็จะมาในช่วงของฤดูน้ำนะครับหรือว่าในช่วงที่เขาเปิดประตูเขื่อนเพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับเขื่อนวังร่มเกล้าครับ เนี่ยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์นะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่เนี่ยแค่หกไร่กับสองงานกับอีกเก้าเอ่อขอโทษครับกับอีกเก้าสิบเจ็ดตารางวาถูกแล้วนะครับแล้วก็เสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของวิวภูเขานะฮะก็มองเห็นแล้วก็มาพร้อมเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยสามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงนะฮะ ซึ่งเราจะไล่เลียงในเรื่องของทางสาธารณะกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะหันกล้องไปทางด้านนี้นะฮะว่าผมมาจากตรงนี้ ทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับณปัจจุบันนี้ก็เป็นทางสาธารณะเป็นถนนดินนะครับรถสามารถเข้าได้รถกระบะเข้าสะดวกนะฮะแล้วรถเก๋งเนี่ยก็สามารถเข้าได้เพราะว่าเราจะห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรก็เข้าจะเข้ามาถึงแปลงที่ดินนะฮะก็เข้ามาตามทางสาธารณะ ก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือนะฮะตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ในเรื่องของแนวคันเขตนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีความชัดเจนในเรื่องของเสาหลัก ทางด้านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับหรือว่าต้นยูคานะฮะจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะมีลักษณะนะครับหน้าเนี่ยจะบานนะฮะก็จะไปทางด้านของท้ายแปลงที่ดินเนี่ยก็ไปติดกับทางบ้านคนที่อยู่ทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวนะฮะหรือว่าท้ายแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบเมตรซึ่งจากบริเวณตรงนี้นะฮะเราก็จะมองเห็นเขาซึ่งตรงนี้เป็นเขาแหลมนะฮะถ้าท่านผู้ชมตั้ง จี พี เอส มาก็เขียนว่าเขาแหลมจังหวัดอุทัยธานีซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนนะฮะก็จะมองเห็นได้จากภาพดาวเทียม ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ดูจากภาพมุมสูงนี่ก็จะเห็นได้ว่าเขามาพัฒนาทำเป็นโคกหนองนานะครับแล้วก็มีการขุดสระนะฮะเตรียมที่จะทำสวนทำเกษตรจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับ เนี่ยนะฮะ ลำเหมืองลำคลองทางด้านหน้านะครับก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตากล้องจะล่วง อันนี้อันนี้ไม่มุกนะครับท่านผู้ชม <laughs> จะล่วงเหมืองจริงๆนะ ทางด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นนำกับท่านผู้ชมไปว่าอาจจะไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับก็จะมีในเรื่องของฤดูน้ำนะฮะแต่สามารถที่จะทำการเกษตรปลูกบ้านอยู่อาศัยได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชนดูไม่เปลี่ยวนะฮะ ส่วนทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าเนี่ยณปัจจุบันนะฮะ ณ ปัจจุบันนะครับทางทางเจ้าของเนี่ยที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ทำในเรื่องของท่อลอดนะฮะที่จะเข้ามาในแปลงที่ดินได้อันนี้ผมก็เน้นย้ำนะครับว่าที่ดินเนี่ยสามารถที่จะข้ามไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราได้ ซึ่งที่ดินเนี่ยจะลงมาจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นหนองเต่าทับทันนะครับเข้ามาเนี่ยประมาณหกร้อย หกร้อยเมตรนะฮะเข้ามาเนี่ยก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับเราสามารถที่จะเข้าออกได้สะดวกแต่ก็มีบริเวณหน้าแปลงที่ดินนี่แหละนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรที่เป็นถนนลูกรัง อย่างที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพไปนะฮะเสียงอาจจะเหือดแห้งไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับผมก็พาลูกทรงลูกสาวเนี่ยไปเที่ยวนะฮะก็ไปตากดงตากแดดนะฮะนอนดึกก็เสียงหดเสียงแห้งไปบ้างนะครับก็อย่าได้ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะมามาดูที่ดินจังหวัดอุทัยธานีในตอนนี้นะครับก็พกเสื้อแขนยาวนะฮะหรือว่าจะเป็นร่มก็ดีนะฮะอะไรที่มันกันแดดได้เนี่ยก็นำติดตัวกันมาด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอย่างผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยแล้วกับสภาพอากาศแบบนี้แต่ในบางวันก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับสามสิบแปดองศาสี่สิบองศานะครับเดินแล้วก็อย่างวันนี้นะฮะอากาศค่อนข้างที่จะ ซอฟนิดนึงนะครับวันนี้ก็ประมาณสามสิบห้าวันที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ในตอนนี้นะครับ <coughs> เสียงในนั้นอาจจะดูแสบแหบนิดๆนะครับต้องต้องยอมรับว่าแหบนิดๆนะฮะ อ่ะห่างจากตัวเมืองนะครับอุทัยธานีเนี่ยอยู่ที่สิบหกกิโลเมตรหรือว่าจะเป็นอำเภอทับทันเนี่ยแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะฮะสนใจแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้โดยประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลครับ ที่ดินนะฮะทำอะไรได้บ้างสามารถทำการเกษตรได้ทำสวนผลไม้ทำได้นะครับรวมไปถึง จะปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แต่อย่างตอนที่ผมมาในตอนนี้เป็นช่วงฤดูที่เขาทำการเก็บเกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยนะฮะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มทำนากันแล้วที่ดินโซนนี้สามารถทำนาได้ปีละสองครั้งนะครับผ่านไปนี่ปีที่เก็บเกี่ยวไปเนี่ยก็เป็นนาปังนะครับซึ่งตอนนี้เราก็รอในเรื่องของ ชนกรมชลประทานหรืออะไรก็ดีน้ำที่จะไหลผ่านหรือเป็นนาน้ำฝนหรือว่าถ้าท่านผู้ชมใจร้อนนะครับอยากจะมีน้ำใช้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้กับพื้นที่โซนนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปลากันสักนิดนึงนะครับด้วยภาพบรรยากาศฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนะครับซึ่งเขามา เลี้ยงเป็ดนะครับก็เป็นเป็ดไข่นะพูดถึงนะฮะ เยอะนะครับหลายพันตัวนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราเขาก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาก็มาไล่กลับทุ่งนะครับไล่กลับคอกแต่ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนา เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถ นัดดูได้ที่ดินได้ทุกวันนะครับหรือว่าถ้าชอบใจยังไงต้องการในเรื่องของภาพมุมสูงท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามานะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาเพื่อที่จะขอ บรรยากาศแปลงที่ดินนะครับหรือว่าในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินในในแต่ละแปลงก็ได้ เอาละครับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ